สวัสดีครับสวัสดีครับช่างตีหลักสุข channel นะครับเดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูแจงมันนี่ทำถอนหญ้ามันกลับยังไม่รู้เดี๋ยวพาไปดูแจงแม่หน่อย นะครับพาไปดูตั้งหน้ากันเลยครับแยกกับแป๊บนึงนะครับพี่น้องไปดูแจงครับมาเจอกับช่างตีหลักหกช่างตีเสียตีครับ ก็ เรือป่าดูยังไม่กลับมาครับดูสมบัติพ่อตาจอดแน่นึงแม่ไม่อยู่ครับหลายวันนี้แม่ไม่อยู่เลย พาไปดูแจงแม่หน่อย เฮ้ยแจกวีมันกลับไปยัง เออยายแมวกินข้าวยัง ดีครับตอนได้อย่างสวยเลยครับ ดีครับ แค่นี้แหละแกแบบแจ็คแบร์เลย แต่ไม่ได้จิกแบร์แบบแกเกไปแจกไปไหน ไม่อะไรนะเมื่อกี้ไปซื้ออะไรนะ ฮะ
อะไร
กาไปซื้ออะไร
ไม่รู้ไม่ได้ไปก็ไม่ได้ไปไป
แต่ไปร้าน
ก็ไปอะ
เออ
ซื้อเรียน
เอาตังค์กันสิ แจ็คแบร์สิแจ็คแบร์แบบกู
หลอกจะไวของกู ออกไป
แจ็คแบร์เริ่มดีครับวันนี้แจ็คแบร์เริ่มดีทั้งวันครับ เดี๋ยวแจ็คแบร์หลักกินเยอะ
เออ
ดีครับแจ็คแบร์หลักกินได้
เลยขา เอาเหรียญไป มีแบ่งละ เดี๋ยวก็โดนตากูอีกทีก็ปื้จะมาอยู่ใกล้ทำไม
ทำไมไม่ถ่ายคลิปบรรยายดูโอ้ยอย่าไปยุ่งบ้างเอาเลย ถ่ายมันยังแมวก็พอแล้ว
ใครวะ เอรัก
เปล่าถามดูอ่ะ
กี่บาท 4 5
เอารถยายแม่ไปได้ไหม
5 7 7 กับ 10อ่ะไป เอารถกูไปก็ได้ไปเถอะเอาไป
เผื่อใครมั่งเนี่ย
เผื่อใครกูกินเองฮะ
เ
มึงมีเงินมึงก็ซื้อเอา
ดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน
กูไม่มีตังค์นะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้ไปเอาตังค์ก่อน
มานี่
ไปเดี๋ยวจะเจอคลิปต่อไปนะครับเป็นซื้อโอเลี้ยง แต่จะตั้งกล้องเอาไว้ตรงนู้นนะครับคลิปที่สองเนี่ยคลิปขัดไว้นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องเอาไว้กูปูไว้นะครับ ไปเอาตังค์ก่อนแล้วค่อยเอาตังค์ก็ค่อยไปจบครับ
Ku ingin dimanja kamu.
เสียบแต่ที่เรียน อันนี้จะทำภาพไม่เร็วครับไปคลิปที่ไปซื้อเลี้ยงกับทำภาพเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอคลิปอันนั้นนะครับ เดี๋ยวตั้งตีขอไป
Ini aku cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu.
เอาตังค์ก่อน
Hai sayangku,
ดีนะใช้กระเป๋าเนี้ยเดี๋ยวพับก่อน
perhatikanlah diriku
ก็สำหรับได้ตังค์เลยนะ ครับ
seorang ratu yang ingin dimanja kamu.
มาเดี๋ยวคลิปนี้ตั้งตีขอจบเพียงแค่นี้ ครับ
Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan so cantik. Cantik, cantik.